ถึงแล้วครับ วัดหลวงปู่จื่อ เมื่อก่อนตรงนี้ไม่ใช่เป็น เป็นภูเขาหรอกครับ มีแทงน้ำ มีต้นไม้ มีอ่างเก็บน้ำ ที่ชาวบ้านเขาได้ใช้ประโยชน์ ที่เราดูจาก ดูจากวิดีโอจาก มีเขื่อนมีประตูน้ำ ก็เรียกว่า เทพแห่งสายน้ำครับหลวงปู่จื่อ เมื่อสักครู่เราเข้ามา และอันนี้เป็นเป็นด้านชาวบ้าน นี่พันที่พันกว่าไร่นะฮะ อืม รวมสมบูรณ์มาก เมื่อสักครู่เราวิ่งมาทางเส้นนี้ ถนนจะอยู่ด้านนี้ มีวัดก็เตรียมก่อสร้าง การร้อนนิดนึง นี่แหละครับ ติหลวงพ่อ ปู่จื่อ <laughs> ร้อนนิดนึง